ท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้นะครับน้าเทิงนะครับโอ้โหงานเข้าครับผมเนี่ยฮะ เบ็ดปักมือครับผมนะเอาออกไม่ได้ครับผมนะ นะ ตอนนี้ยังไม่เจ็บนะตอนนี้นะครับผมนะมัน อุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้นะครับผมนะ เดี๋ยวหาวิธีก่อนเดี๋ยวขอ อ่า ทำทำใจก่อนนะครับผมนะ เออว่าจะเอาออกวิธีไหนนะครับผมเข้าลึกด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเอาไงดีวะ ไม่มีเครื่องมือด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ กลับ เอาไปเอาออกที่บ้านดีกว่านะครับผมนะมาถึงหมายตีไม่กี่ไม้ครับผมนะโดนเบ็ดปักเลยนะฮะเนี่ยฮะก็มีนักตกปลาตกอยู่นะครับผมทริปนี้ทริปตกปลาคง <laughs> คงก่อยนะครับผมนะโอ้ยแย่เลยเบ็ดปักมือ เอ้ย โอ้แย่เลยครับผมท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่า จะมีวิธีเอาออกยังไงนะครับผมอ่าครึ่งเงี้ยงเลยนะครับตอนนี้นะฮะ นะ มีอยู่สองวิธีคืออด อ่า กัดฟันแล้วก็ ดึงออกแบบเร็วๆนะครับผมนะ สองก็อือหือ ไปหาหมอนะแต่ตอนนี้นะครับโรงพยาบาลก็ เขาไม่ให้ ใช้บริการนะช่วงนี้มันโรคระบาดเยอะนะครับผมนะ เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับผมนะเนี่ยโอ้ย โคตรซวยเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้ย ครึ่งเงี้ยงเลยนะครับผมมิดเงี้ยงเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่ผมจะต้องเตรียมนะครับผมก็คือมีน้ำเกลือนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับผมนะ เดี๋ยวผมตัดสินใจแล้วนะครับผมจะต้องแบบว่ากัดฟันนะครับผมกัดฟันแล้วก็ดึงออกแบบรวดเร็วนะครับผม สุดยอด เอ้ยลืมครีมครับผม เอาอะไรถอนดีวะ เขาบอกว่าถ้าทำเองนะครับมันจะเจ็บมากๆเลยนะครับผมนะเราต้องให้เพื่อนช่วยนะครับผมนะช่วยเอาออกนะตอนนี้ผมไม่มีใครเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าให้แฟนช่วยก็แฟนก็จะแบบว่า กลัวผมเจ็บไงนะ เดี๋ยวต้องหาเพื่อนที่มันเกรียนๆหน่อยนะแบบว่าโหดๆซาดิสหน่อยนะ ดึงออกนะครับผม โอ้โห เจ็บ สุดยอด ไม่ได้เลยครับผม เจ็บเลย อ่ะ โอ้ ออกเลยเว้ย ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ โอ้ย ไม่ได้เจ็บ อุ้ย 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 โอ๊ยออกแล้วครับท่านผู้ชมออกแล้ว โอ้ หุย โอ้ โอเคครับผมผมรู้แล้วครับว่าวิธีเอาออกนะครับ ออกยังไงนะครับผมเราต้องถอนให้ตรงๆนะครับผมนะ เมื่อกี้ผมใช้ครีมอ่า ครีมแบบหัวหัวแบบนี้นะครับ มันไม่ตรงครับผมนะ มันก็เลยแบบว่า ดึงไม่ได้ครับ พอดีผมเอาครีมแบบหัวเป็นแบนแบบนี้นะฮะ อ่า ถอนแบบ ตรงๆนะครับ ดึงออกตรงๆนะครับ ก็ออกได้นะฮะเนี่ยฮะ โอ้โหแต่มันโคตรแสบเลยครับผม อืม โคตรแสบเลยฮะ น้ำเกลือ แอลกอฮอล์ นายเทิงรอดแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้โห มันสุดยอดนะครับผมนะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับระหว่างที่ผมจะกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับใช้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมนะผมกำลังจะปลดกิฟนะครับผมมันมีแบบว่าปึ๊ก เฮ้ยอะไรวะรู้สึกว่า ปึ๊กอะไรแบบแปลกๆนะ มาดูนิ้วอีกทีหนึ่งโอ้โหมิดเงี้ยงเลยครับผมนะท่านผู้ชมนะฮะอือหือนี่ฮะเหยื่อ โปรดด้วยนะครับผมนะ เกือบไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ <laughs> เกือบไปเสียฟอร์มให้กับ พยาบาลแล้วโอ้โหความจริงมันเอาออกออกเองก็ได้นะครับผมนะ เนี่ยฮะ เลือดไม่ซิบละโอเค โอ้สุดยอดแต่ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับอย่าเลียนแบบนะเธอนะครับผมนะมันอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับผมนะ นะเธอมันมันสายโหดครับผมนะซาดิสครับผมนะ โอเค ออกทริปต่อได้ละ <laughs> โอเคครับผมไปนี่ต้องเอาเอา กลับมาที่บ้านนะครับผมนะ ไม่ไหวละ ลุยต่อลุยต่อ ไป เจอกันใหม่ทริปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ สุดยอด